สวัสดีอ้าวพิ้งค์พลอยมาพอดี พิ้งค์พลอย สวัสดีครับพิ้งค์พลอยขึ้นมาอ้าวปฏิเสธนะครับ พิ้งค์พลอยปฏิเสธนะฮะเอาแต่เช้าเลยเหรอพี่ยูโร9 โมงครับก็ได้เวลาได้เลิกยามงามเลิกงามยามดีนะฮะ ก็ได้เวลาที่จะเข้ามา พูดคุยกัน นะจ๊ะพิ้งค์พลอยเพิ่งตื่นวันนี้ เราจะว่ากันด้วยเรื่อง อะไรดีครับ นั่นแน่นั่นแน่ หน้าหวานเชียวพ่อคุณไปงานไหนคะ งานอะไรผมก็ยังไม่ทราบเลยครับ เดี๋ยวมาใหม่ฉันเพิ่งตื่นโอเคครับ
ฟิลเตอร์กี่ล้านพัน
ฟิลเตอร์ต้อง
ฟิลเตอร์เยอะไหม
ฮะไม่ผมใช้นิดเดียวเพราะว่าแต่งหน้าไง เดี๋ยวนี้เพื่อนต้องมาบ่อยนะบีชิโนริ
อาย
อุ้ยไลฟ์เหรอครับ
พอได้เองนะพี่นะ
ทานข้าวเรียบร้อยแล้วครับผมกินหมูปิ้งไปแล้ว น่าดูไม่ไหว ฉันอุตส่าห์หลบเรียนออนไลน์มาดูเลยนะเนี่ย Good morning ค่ะ รักรักรัก เท้าเป็นยังไงบ้าง ก็ตอนนี้เล็บมันเปิดออกเนี่ยครับ
แล้วฟิลเตอร์ขึ้นหน้าต่อ ไม่ขึ้น
พี่ไปติดตามหนูใน TikTok ได้ไหมคะหนูเล่นเป็นบอท พี่ยูโรเข้ม
อ๋อ เขาเป็นแอดมิน
บอท อ๋อแอดมินเหรอ
ใน TikTok เหรอ
TikTok ถ้าติด อะไรอ่ะ พี่เมินเม้นจ้า น้องแก้มไปไหนเมื่อคืนดูไปขำไปน้องแก้มนะฮะเมื่อวานเข้ามาพูดคุยกับน้องแจม สวัสดีครับ
แฟนคลับเธอนะ นั่งดูเธอไลฟ์แล้วสดแบบว่าตลกมาก
เมื่อวานดูไหม น้องแจมเมื่อวานน้องแจมพีคมาก ติดโควิดแต่มีความสุขมากบอกว่าเจ็บคอแต่พูดไม่หยุด <laughs> เก่งเก่ง ไปให้ค่ะอยู่น่ารัก ดูคุณกษะไปหลายรอบตอนนี้กลับไปดูบ้านเมืองใจแล้วคุณไทย บนไป วันนี้ไปไหนครับวันนี้มีถ่าย โปรโมทชวน เชิญชวนอะไรสักอย่างนะครับ อ้าวพูดได้เลยเหรอ อ๋อนึกว่าพูดไม่ได้ก็เลยไม่ได้บอก ครับวันนี้ผมก็เป็น ตัวแทนของ วันนี้ผมมาทำ เขาเรียกว่ามาโปรโมท เป็นโครงการครับของช่อง 7 HD เชิญชวน คนที่สนใจนะครับอยากมาเป็นนักแสดงทางช่อง 7 HD นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาถ่ายนะครับ คนทำผมหล่อจังพี่หมู
พี่หมูไหน
เป็นผู้กำกับเป็น เซตเดียวพี่บีไง
อ๋อพี่หมู
ใช่
มันจะอย่างนี้ใช่ไหมมัน
ดูเล็บแล้วครับ
ได้อารมณ์มันได้
reference ผมนะฮะ
เออ ข้างๆก็แบบ แต่คือ
โอ้ reference เกาหลีเลยทีเดียวเชียว
แต่ว่า ตรงนี้มันก็ต้อง ปัดขึ้นมาได้ มันจะต้องทำเหลี่ยมนิดนึง ต้องเอาเป็นเหลี่ยมให้ก่อน เออ ได้
นิวหนวดสวัสดีนิวหนวดครับ นิวหนวดนะครับเป็นพิธีกรระดับหนึ่งของช่อง 7 HD เลยทีเดียวไม่มีใครไม่รู้จักเขา นะฮะ คนทำผมน่ารักค่ะ ผู้จัดการอยากออกกล้องเหรอ ช่างทำผมหน้าตาเหมือนเข้ม
เฮ้ย
<laughs>
ไม่เหมือนไม่เหมือนพี่เข้มหล่อกว่าเยอะเลยโอ้สงสารพี่เข้มเลยเนี่ย
ข้างหลังนึกว่าพี่เข้มหัสวี
เอา
อ้าวหลายคอมเมนต์
แสดงว่าแบบไลฟ์ด้วยกันบ่อยใช่ไหม
เจอกันบ่อย แก้ข่าวนะครับยูโรไม่เจ้าชู้นะครับ คุณนิว ผมไม่เจ้าชู้ตอนไหนเฮ้ย นี่คุณ เดี๋ยวเชิญคู่ผมมานิวหนวดปั่นเนี่ย นิวหนวดทำให้ผม มีคนรู้จักเพิ่มขึ้นนะครับจากรายการสดๆแบบไม่มีนะครับ น่ารักมากขอบคุณครับ คน น่ารักคนหล่อครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับ เจ็บฟัน
แล้วปวดฟัน เจ็บฟันนะ
เจ็บฟัน ขอกำลังใจในการสอบเลยค่ะพี่ยูโรเป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆนะครับ คุณนิวหนวด วันนี้การน่าจะช้านะครับคุณนิวหนวด คุณทำให้ผมเป็นที่รู้จักนะครับ ไม่ค่ะยูโรเส้นทางบันเทิงค่ะเจ้าของเส้นทางบันเทิงนั่งยืนอยู่นี่ครับ มีนิวหนวดคอมเมนต์มา ไม่ผมไปบอกว่าสดๆผมไม่มีทำให้ผมรู้จักมีคนรู้จักผมเพิ่มขึ้นนิวหนวดก็เลยว่าไม่จริงยูโรเส้นทางบันเทิง ซึ่งวันนี้มีไหม วันนี้มีไหม ทุกคน เดี๋ยวผมจะปักหมุด อินสตาแกรมของคนที่ทำให้ผมมีงานคือคุณตั๊กอังคณานะครับถ้าสมมุติว่า <laughs> ทัวร์ลงอุ้ยมีรีเฟกด้วย
นี่เห็นป่ะมาช่วยนะเห็น้ป่ะ
โอ เฮ้ย เนี่ยครับทุกคน มันทำให้
อ่ะ
เอาออกอันนี้เอาออกครับ อันนี้เอาเข้า
อะไรเอาเข้า
ฮะ เขาเรียกว่ารีเฟกใช่ไหม
โอเค
ตักอีกแล้วเหรอ คุณหนวดขึ้นมาไหมคุณหนวดขึ้นมาไหม เนี่ยครับอันนี้เป็น
เปลี่ยนสี
เอา
ไม่เปลี่ยนสีให้
เดี๋ยวเป็นพระอันเนี้ย
อันที่สีทองเหรอ
สีทองเหมาะกับดอกอ๋อไม่ใช่
ว้าย อุ้ยออกสื่อชาติเมคอัพนะครับคิ้วพิฆาตไปเขา
คิวพิฆาตอะไร
นี่ไงสี
โอ้โหนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
จึง เช้าต้องมาเคาะระฆังตอนเช้า 9:20 ตักเอาโก้วสินธันวาบอสชนะกันเข้มมันจะมีไปไว้ไหน อุ้ย ตักอังคณา คุณนิวหนวดแซวว่า ตักเอาโก้วสินธันวาบอสชนะกันเข้มหัสวีเกรซไปไว้ไหนทำไมต้องเป็นยูโรเส้นทางบันเทิง
นั่งนิ่งๆหน่อย
อะไรนะ
นั่งนิ่งๆหน่อยลูก
ใช่คุยกันอยู่ อ่ะพี่นิวหนวด ลงมาคุยกันไหม <laughs> Have a nice day ค่ะ Thank you very much. Right? Yeah. Come on. Let's go. ตักเคลมดาราชายทั้งหมดน่ากลัวมาก ขึ้นไม่ได้ฮ่าฮ่าหนูเดาข้อสอบ มาดูพี่ยูโรอุ๊ย ไหมสอบอยู่
ไม่เลิกสอบแล้ว
สอ บอยู่ปุ๊บ
เฮ้ยพี่ยูโร
ผมไลฟ์ไงมันขึ้นมาไลฟ์
ออกดีกว่า
กามั่วเลยกามั่ว กามั่วแล้วออกมาดูนะครับ พอออกมาดูแล้วผมจะปิดนะครับทีนี้
ก็คือ
ก็ปิดไลฟ์เลย
สุดแล้ว อวสานข้อสอบ
สวัสดีค่ะ ไลฟ์ทุกวันน่ารักจัง
โอเคไลฟ์ต่อเลยพรุ่งนี้
โอ้
อยากให้ยูโรไลฟ์วันหนึ่งกี่รอบ
โห เราจะรอดู
ไลฟ์ได้แต่ว่านั่งนิ่งๆ
ไลฟ์เอาไลฟ์ได้แต่นั่งนิ่งๆนะครับเขาทำผมไม่ได้นะครับ Morning นะพี่อยู่ Morning ครับ
ห้องที่ทุกคนไม่เขาชอบ
เอาตาสีชมพูได้ไหมครับแม่ กลับบ้านแล้ว10 รอบค่ะให้ไลฟ์วันละ10 รอบ
ไม่ทำงานอื่นบ้าง
ทุกนาทีเลยโอ้โหไม่ต้องทำอะไรแล้วทีนี้ 20 รอบค่ะ แค่อ่านเม้นหนูก็
นั่นไง แล้วทุกคนก็มา
ใจละลาย
ตะรวนใส่ใจ
ไลฟ์ทั้งวันโอ้โหยังไม่ให้ผมทำงานเลยเหรอครับ วันนี้มาไลฟ์แต่เช้า2 รอบค่ะ กำลัง อยากพี่อยากร่วมงาน กับใคร
ร่วม
ร่วม งานกับใคร ร่วมงานกับใครดี ได้หมดเลยครับ พี่ไม่อ่านเม้นเลยหล่อเกิน
เรื่อยๆอยู่นิ่งๆก่อน
อยู่นิ่งๆ โอ้ยืมรีเฟกหน่อยสิคุณแม่
เสื้อเลยแบบ จะได้เสร็จไปเลย
วันพี่ยูโรไม่อ่านเม้นเลย ไลฟ์เช้าเที่ยงเย็นก่อนนอนค่ะ <laughs> ผู้จัดการว่าแล้วมันจะไลฟ์อะไรขนาดนั้นนะครับ หนูไปเรียนก่อนนะคะ สู้ๆครับ
รอทุกคนรอ
ทุกคนรอ ผม ทำไม
รอให้ไปทุกวัน
อ๋อ
ไปถ่ายรูป
สวยมากเลยมา เข้าฉากหน่อย ขอยืมตัวเข้าฉากหน่อย มา
เรียกเป็นแบบมาถึงพี่โต้ง เรียกเป็นแบบนี้เลย
ถ้าอ่านเม้น
เรียกหลาน
จะวิ่งรอบบ้าน ลุยครับ5 4 3 2 let's go วิ่งเลยครับ อ่ะไม่ต้องรีบอีก5 นาที ผมยังไม่เสร็จเลย Hello โอปป้าโอปป้าสลังเฮโย พี่ยูโรยิ้มกระชากใจหน่อยค่ะ ยิ้ม แล้วก็ อยากรู้ว่ายูโรใช้ฟิลเตอร์อะไรเหรอครับเดี๋ยวผมส่งให้ครับ หล่อเวอร์ยิ้มหวานๆให้ดูหน่อย หนูดูไลฟ์ไปด้วยเรียนไปด้วย จริงๆไม่ต้องบอกก็ได้นะครับมันดูไม่ดีนะครับ ยูโรปลื้มน้องเมเมเหรอคะผมก็ปลื้มทั้งช่องแล้ว ถ่ายละครเรื่องอะไรไม่ได้ถ่ายละครครับวันนี้ ถ้าได้คุยไลฟ์กับพี่ยูจะรักยูตลอดไป กษัตริย์ ขอกำลังใจในการสอบหน่อย Love you น่ารักมากจ้า ยูโรจะปลื้มทุกคนไม่ได้นะจ๊ะ พี่เติ้ลตะวันเหรอละครพี่เติ้ล
อ๋อนี่ on air ละครที่มีพี่โมแน่เลย
ไม่ใช่
นั่งบนโต๊ะเลยลูก
พี่ยูยิ้มให้กำลังใจหน่อยค่ะ โดยสบายดีมากินข้าวน้ำกันเด้อโดย
ภาษาอะไรอ่ะโดย
นี่คือภาษาสปป
สปปลาว
แย่ โดยข้าน้อยเหรอใช่ไหม
เอ้า เสียแต่พี่บ่าว
แล้วตรงนี้มันหักไปไหมอ่ะหรือว่าอยากได้แบบนี้
มันต้องอย่างนี้
มันโอเค
ใช่
โอเค
งั้นมันจะกลม
ให้กำลังใจหนูค่ะหนูจะเข้าไปสอบแล้ว
มันหล่อ
แซวเพื่อนกันแซว กินข้าว แล้วหวา กินแล้วครับกินข้าวเหนียวหมูปิ้งครับ หล่อไม่หวาดไม่ไหว ครับ เจ้าพ่อไลฟ์ครับไลฟ์ว่างไม่ได้ ขนาดทำผมอยู่ไม่ว่างก็ยังไลฟ์นะครับ อันนี้เป็น FC ใช่ไหม โอเค กล้องสามมุมไปเลยครับถ่ายทอดสดอยู่ครับ อุ้ย เป็นผลิตภัณฑ์ อยาก กัน
ต่อแล้วจ้า
อะไรครับ ยิ้มทีไรมีเสน่ห์ โอ้มีแรงทำงานแต่เช้าเลย
ไม่รีบทุกคนรุม
ฝากติดตามด้วยนะครับไลฟ์สดของยูโรยศวรรธน์ครับผมอินสตาแกรมยูโรยศวรรธน์ครับฝากแฟนๆช่อง 7 HD นะครับมากรุณาช่วยมาพูดคุยกันได้นะครับนี่ขายของไปเลย <laughs> นะครับกล้องช่อง 7 HD ครับ
อยากฉีดสเปรย์เห็นผลิตภัณฑ์ได้ไหม เห็นผลิตภัณฑ์ได้ปะ
เป็นการ tie-in ช่องไลฟ์ของตัวเองนะฮะ
เอาสเปรย์หมด
ต้องอ่านเม้นต์นะครับไม่อ่านเม้นต์เดี๋ยวโดนงอนนะครับ แฟนคลับผมขี้น้อยใจกันทุกคนเลยนะครับ
เราน่ารักอะเรา take care แฟนคลับอะ
ครับ หล่อจุงเบยขายเก่งเด้อ เห็นไหมวันนี้พี่ยูไม่อ่านไลฟ์เลยน้อยใจแล้วหนึ่งคนนะครับตอนนี้ ง้อครับง้อ ขอสามท่าค่ะพี่ยู อ๋อคือต้องเป่าระยะอุ้ยมันถึงด้วยอ่ะ
ไม่เดี๋ยวเข้าไลฟ์ไงเดี๋ยวผลิตภัณฑ์เข้าต้องบอกไว้ไกล
อุ้ยทำไมมันแรงมากเลยอ่ะ โดนแรงมากเมตรกว่า โดนจริงมันอยู่ตรงนี้สิทำไมจะไม่โดน
โอ้โดนจริง
โอ้โหโคตรแรง
โอ้ดี
แห้งเลยเห็นไหม ข้างหันข้างให้ดูหน่อยกระดูกมันปะหรือว่าเข้ามาไม่เข้ามาตรงนี้ ไม่อยู่ตรงๆอยู่
พออยู่ตรงๆ
มันกระเดือกไปนิดนึง
ตั้งใจทำงานสู้ๆนะครับทุกคนครับก็ตั้งใจทำงานเหมือนกันใครเรียนอยู่ก็ตั้งใจเรียนนะครับไว้มีโอกาสเข้ามาพูดคุยกันใหม่ได้ในไลฟ์ ของผมนะครับ คนที่ทำผมมองเผินๆ
เข้ม
คิดว่าโหนธนากร
เอาโหนอีกแล้วไม่เมื่อกี้บอกว่าเข้ม
ตอนแรกเข้ม
ไม่โหน
ตอนแรกเข้มตอนนี้เป็นพี่โหนธนากรแล้ว ต่อไปจะเป็นใครฮะ
เป็นทุกคนเลยยกเว้นตัวเอง
เจ้าคือรอคักแท้อ้าย โอ้ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องเจ้าอีสานบ้านเฮา ไลฟ์ยามไดพี่น้ำ อยู่เทิงต้นทุเรียนทุกรอบเลย ขึ้นไปต้นทุเรียนทำไมครับ เท่า ที่ดูไลฟ์มาอยู่ สวัสดีครับ
คุณยูโรขออนุญาตเข้ากล้องแป๊บนึงนะคะพอดีมีเพื่อนที่ออฟฟิศ
ครับ
record หน้าจออยู่อะค่ะ
นี่กูได้ออกเทสซ่าแล้วเว้ยเฮ้ยกูได้ออกเทสซ่าแล้วเว้ย
อ๋อ
ยูโรแท็กมา
กัดกัด กัด cap กัด
หา
cap cap แล้ว
เออ
โอเค โอเค ขอบคุณค่ะคุณยูโร
โอเคครับ
มีค่าใช้จ่ายนะครับ มีค่าใช้จ่ายนะครับเมื่อกี้
ผมต้องออกวันนี้ผมต้องออกช่อง7คืนนะ
โอเคเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ว
ครับ
อันนี้คือเสร็จแล้วครับทุกคน ก็ผมก็ทำการแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมไปทำงานก่อนนะครับไว้มีโอกาสเจอกันนะจ๊ะบ๊ายบายจ้ะสามท่า